การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รูปแบบการใช้ห้องเรียนออนไลน์ ของกศน.อำเภอห้างฉัตรเพื่อมุ่งหวังในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของสถานศึกษา เป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ตามขอบข่ายภารกิจการดำเนินงาน ในการนำนวัตกรรมทางการศึกษา มาพัฒนางานวิชาการของสถานศึกษา เราเริ่มดำเนินการตั้งแต่การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ การวิเคราะห์หลักสูตร ขอบข่ายเนื้อหา สาระรายวิชา ในแต่ละระดับการศึกษา รวมถึงรายงานผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษา การวิเคราะห์ศักยภาพและความพร้อมของคุณครูผู้สอน การสำรวจความพร้อมความต้องการในการเลือกรับการศึกษา ในรูปแบบห้องเรียนออนไลน์ของผู้เรียน เพื่อให้เกิดทางเลือกที่เหมาะสมที่สุด ตรงตามศักยภาพของผู้เรียน มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กศน.อำเภอห้างฉัตรของเราได้ดำเนินการตั้งแต่ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล รูปแบบการใช้ห้องเรียนออนไลน์ ผ่านระบบ Google Classroom นั้น ปัจจุบันนี้เรามีห้องเรียนออนไลน์ ครอบคลุมทุกสาระรายวิชา ทุกระดับการศึกษา ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สามารถที่จะเลือกเรียนได้ตามความเหมาะสม สามารถเรียนรู้ได้ตรงตามศักยภาพของผู้เรียน และที่สำคัญสามารถช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนได้ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่แห่งการเรียนรู้ในยุคของการนำเทคโนโลยีมาใช้ขับเคลื่อนในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา รวมถึงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของคุณครูผู้สอน ให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆในการเรียนรู้ และที่สำคัญเป็นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนรายบุคคล ได้เลือกเรียนตามความต้องการของตนเองค่ะ
การใช้เครือข่ายดิจิทัลยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของกศน.อำเภอห้างฉัตรเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน การศึกษาตามขอบข่ายด้านภารกิจที่จะนำนวัตกรรมการศึกษาไปใช้ในการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษา โดยแบ่งเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นการวางแผน 1. ศึกษานโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของต้นสังกัด 2. ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูล รายงานค่าสถิติพื้นฐาน ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ การศึกษานอกโรงเรียน NNET 3. วิเคราะห์หลักสูตร กศน. 2551 4. วิเคราะห์เนื้อหาออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ 5. วิเคราะห์ครูผู้สอน โดยพิจารณาด้านความรู้ ทักษะ ความพร้อมในการใช้เทคโนโลยี และความต้องการในการพัฒนาด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom 6. วิเคราะห์ผู้เรียน โดยพิจารณาด้านความสนใจ ความต้องการในการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยี ผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ขั้นตอนที่ 2 การปฏิบัติตามแผน 1. ประชุมชี้แจง และกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่สอดคล้องกับนโยบายของต้นสังกัด และเหมาะสมกับสภาพบริบทกลุ่มเป้าหมายของสถานศึกษา 2. พัฒนาครูผู้สอนด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom 3. ทดลองใช้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom ในรายวิชาเลือกเสรี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2562 4. สร้างแบบสอบถามความคิดเห็นต่อการจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาเลือกเสรีของผู้สอนและผู้เรียนเพื่อทราบสภาพการจัดการเรียนการสอน โดยใช้ห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom 5. เก็บรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลจากแบบสอบถามความคิดเห็นเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา 6. ประชุมชี้แจง สรุปผลการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลผ่านระบบห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom เพื่อกำหนดทิศทางการพัฒนาและเป้าหมายในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ให้สูงขึ้น ขั้นที่ 3 ขั้นประเมินตรวจสอบ 1. ติดตามตรวจสอบและช่วยเหลือครูผู้สอนผ่านห้องเรียนออนไลน์ โดยเข้าร่วมเป็นครูผู้สอน และติดตามผลการดำเนินงาน โดยคณะนิเทศภายในสถานศึกษา 2. บันทึกหลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แต่ละสัปดาห์ของครูผู้สอน ขั้นตอนที่ 4 ขั้นปรับปรุงพัฒนา ประชุมติดตาม สรุปผลการดำเนินงานเป็นระยะ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมติดตาม และประเมินผล และร่วมกำหนดทิศทางการพัฒนา ปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำเนินการส่งผลต่อผู้เรียนคือ ช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้ผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย เพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน มีเนื้อหาสื่อ กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยสรุปเนื้อหาเป็นแผนผังมโนทัศน์ ออกแบบพัฒนาสื่อการสอน โดยใช้อินโฟกราฟิก ช่วยยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สูงขึ้นได้ ผ่านระบบการสอนโดยใช้ Google Form ปัญหา อุปสรรค หรือข้อจำกัดที่เกิดขึ้นในการปฏิบัติงาน และแนวทางการแก้ไขให้ประสบผลสำเร็จ ข้อจำกัดในเรื่องของสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในบางพื้นที่ช้า ผู้เรียนที่มีอายุมาก มีปัญหาเรื่องสายตา และการเคลื่อนไหวของนิ้วมือ อุปกรณ์การใช้งานของผู้เรียน หรือการให้บริการของสถานศึกษา ยังไม่มีความพร้อม เช่น คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือของผู้เรียน ทำให้ไม่สามารถรองรับการเข้าถึงทางเลือกในการศึกษาในรูปแบบนี้ได้ ข้อเสนอแนะ 1. การจัดทำระบบเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และเพิ่มประสิทธิภาพ 2. การปรับปรุงออกแบบเนื้อหาให้สั้น กระชับ อ่านสะดวก เข้าใจง่าย และครอบคลุมทุกเนื้อหา ซึ่งในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 กศน.อำเภอห้างฉัตรได้พัฒนาห้องเรียนออนไลน์ ให้ครอบคลุมทุกสาระวิชาตามโครงสร้างหลักสูตร กศน. 2551 และทุกระดับการศึกษา เพื่อเป็นทางเลือกที่เหมาะสมให้กับผู้เรียนได้เลือกเรียนตามศักยภาพ พัฒนา และยกระดับการศึกษาให้เป็นมิติใหม่แห่งการเรียนรู้ ครอบคลุมทุกหลักสูตร ทุกกลุ่มเป้าหมาย